ครับสวัสดีครับวันนี้เรามารับชมการถอดรื้อตู้แอร์ ของ Toyota Vios ปี สองพันหก ครับ Vios ตัวแรกครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ได้ไปเปลี่ยนคอมแอร์มาเมื่อต้นปีครับ ก็ประมาณ มกราปีหกหกครับ แล้วก็ตอนนี้แอร์ไม่เย็นแล้ว ก็ทางเราตรวจเช็คแล้วน้ำยาขาดหายครับก็น่าจะมีจุดรั่วซึมครับ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าว่าเดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ ว่ามันจะรั่วหรือเปล่า ก็ขั้นตอนในการถอดรื้อตู้ครับก็ เราก็จะยกคอนโซลชิ้นกลางแล้วก็คอนโซลชิ้นบนออกครับ แล้วก็ ถอดคอนโซลชิ้นล่างแล้วก็ดึงตู้แอร์มาบริเวณฝั่งคนนั่งครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ก็ขั้นตอนในการถอดตู้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะ ดึงตู้แอร์ออกมาบริเวณนี้ครับ ครับก็ตู้แอร์เรายกออกไปแล้วครับ สภาพภายในรถก็จะโล่งๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำการเป่าฝุ่นเช็ดถูทำความสะอาดให้ลูกค้าครับ ครับเรามาดูสภาพตู้แอร์ครับ ก็ ค่อนข้างเสื่อมสภาพครับ คือเจ้าของยังไม่เคยถอดหรือออกมาล้างเลยครับ รถก็ สิบกว่าปีครับ ก็คือ น่าจะรั่วแน่นอนครับอาการนี้ ก็เพิ่มเติมบริเวณแผงรังผึ้งแอร์ก็ มีจุดรั่วซึมครับ ก็เราเลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนไปเลยทีเดียวครับจะได้จบ ก็ลูกค้าก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะถอดแผงรังผึ้งแอร์มาเปลี่ยนใหม่ครับ ก็ขั้นตอนในการถอดหรือแผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็นี่คือสภาพแผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็เป็นแผงเดิมติดรถครับ ก็ค่อนข้างเสื่อมสภาพครับ ก็ขั้นตอนในการล้างเปลือก ตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ก็ทางร้านเราก็จะล้างให้ทุกจุดครับ ก็ฝุ่นก็ค่อนข้างหนาครับ ก็มาดูตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็เป็นงานนำเข้าครับ ก็ใช้ได้ครับ งานดีมีรับประกันครับ ส่วนนี้คือ expansion valve ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้เดนโซนะครับ คืออะไหล่เดิมครับ ก็มาดูแผงรังผึ้งแอร์ครับ ตัวนี้คือของใหม่ครับ ก็เป็นงานนำเข้าครับ ก็มาตรฐานดีครับใช้ได้ อันนี้คือแผงเดิมครับ ก็ขั้นตอนในการใส่แผงรังผึ้งแอร์ครับ ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์ครับ ความสะอาดภายในรถ ก็ใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ ตอนนี้น้ำยาเราเติมเต็มแล้วครับ มาดูค่าเกจครับ ก็ฝั่ง low ประมาณ ไม่ถึงสี่สิบครับ ฝั่ง high ประมาณร้อยแปดสิบครับ ก็ปกติครับใช้ได้ ดูงานประกอบภายในครับ ก็ งานประกอบภายในเราก็เข้าตำแหน่งมันทุกจุดครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Toyota Vios ปี สองพันหก ครับถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่เปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ถ้าใครมีรถแล้วแอร์ไม่เย็นสามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าวัดลาดปลาเค้าครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม